ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
วัดตำหรุ จัดพิธีทำบุญตักบาตร สวดมาติกาบังสุกุล ก่อพระเจดีย์ทราย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองห้าหกสี่ ที่ศาลาการเปรียญวัดตำหรุ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ พระครูสุธรรมวิธาน อาจารย์สาม เจ้าอาวาสวัดตำหรุ ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์ ไวยาวัจกร และอุบาสกอุบาสิกาวัดตำหรุ จัดพิธีทำบุญตักบาตร สวดมาติกาบังสุกุล ก่อเจดีย์ทราย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองห้าหกสี่ โดยมีพ่อค้าประชาชน ชาวชุมชนตำบลบางปูใหม่ และชุมชนตำบลใกล้เคียง เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกันอย่างพร้อมเพรียง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ สำหรับในปีนี้ทางวัดตำหรุได้มีมติตกลงว่าเพื่อความปลอดภัยของพุทธศาสนิกชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปีนี้จึงงดกิจกรรมสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์และสามเณร แต่จะจัดให้มีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปและก่อพระเจดีย์ทราย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ให้คงอยู่สืบไป ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.